ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้ ช่างตั้มก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ ผมก็ อยากจะกล่าวขอบคุณนะครับ พี่ๆนะครับ และ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ พี่ๆช่าง หรือว่าคนที่สนใจคลิปของผมนะครับ ที่กดช่วยกดติดตามนะครับ จนตอนนี้ก็ ก็ยอดพันกว่าคนแล้ว ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ และต่อไปถ้ามีคนติดตามเยอะๆขึ้น ผมมีความรู้อะไรที่เกี่ยวกับงานช่างนะครับ หรือว่ามีอะไรดีๆ ก็จะมาทำลง YouTube ให้พี่ๆช่างได้ดูกันอีกต่อไปนะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ ไว้ก่อนเบื้องต้น นะครับ แต่ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะ มาพูดถึงเรื่อง <coughs> การต่อ อ่า สวิตช์ลูกลอยครับเขาเรียกการต่อลูกลอยปั๊มน้ำแหละครับ เอาง่ายๆ การต่อลูกลอยปั๊มน้ำพูดภาษากับบ้านๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทฤษฎีอะไรมาก การต่อลูกลอยปั๊มน้ำ ครับ ต่ออย่างไรนะครับ ต่ออย่างไร เอ่อ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าลูกลอยปั๊มน้ำที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ส่วนมากนะครับ มันอาจจะมีหลายแบบเยอะกว่านี้นะครับ แต่คือที่ใช้กันทั่วไปก็จะมีอยู่สองแบบ ก็มีแบบแบบนี้นะครับ แบบต๊อกแต๊กนะครับ ผมเรียกว่าเป็นลูกลอย หัวถังนะครับ ลูกลอยหัวถังก็มันจะมี มันจะตั้งได้สองแบบตัวนี้นะครับ มันก็เหมือนกัน ก็จะเป็นอันนี้ก็จะตั้งอยู่บนหัวถัง แล้วก็จะห้อยลูกตุ้มมานะครับ ก็เวลา น้ำแห้ง ครับเวลาน้ำตกเนี่ยเวลาน้ำตกลูกลอยตกลงนี้ครับ สวิตช์ก็จะไปสั่งปั๊มทำงานนะครับ แล้วเราก็มาดู การต่อกันอีกทีนะครับ ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็มีแบบ เป็นลูกลูกลอย ลูกลอยถ่วงน้ำนะครับ อยู่กับน้ำนะครับ นี่นะครับ เวลาหัวทิ่มลง ปั๊มทำงานนะครับ ต่อได้สองแบบนะครับ อันนี้ก็คือว่า ต่อได้ทั้งแบบ การน้ำแห้ง แล้วก็น้ำเต็มตัดนะครับ ต่อได้สองสองแบบนะครับ เพราะว่าเขาจะมีสาย เอ็น โอ เอ็น ซี มาให้อยู่แล้วนะครับ คือแต่ว่า รุ่นนี้ไม่บอกว่าไม่บอกไม่มีบอกสีสายมาครับ แล้วก็ไม่มีคู่มือมา ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อกันอีกทีหนึ่งว่าจะต่อยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกลอยปั๊มน้ำอ่ะ มันอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ คือหนึ่งถ้าปั๊มเรา ไม่เกินโหลด ที่เขากำหนดมานะครับ ลูกลอยก็จะต่อเข้าตรงๆกับปั๊มได้เลย นะครับ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะ ดูเลยตอกแตกตอกแตกเนี่ยนะ เขาจะมีบอกของเขานะครับ ว่าทนได้กี่แอมป์ สิบห้าแอมป์นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีบอกสิบห้าแอมป์แล้วก็จะมีฝั่ง เอ็น โอ กับฝั่ง เอ็น ซี นะครับ คือจะเป็นสิบห้าแอมป์ สิบห้าแอมป์เนี่ย คือปั๊มน้ำอย่างถ้าสิบห้าแอมป์เราก็ต้องลดไว้ลดลดลงมาสักครึ่งหนึ่งเผื่อเขา torque เผื่อจังหวะกระชากนะครับเผื่อจังหวะกระชากจังหวะอะไร มันจะลดสักครึ่งหนึ่งปั๊มน้ำถ้าครึ่งหนึ่งก็เหลือประมาณ เจ็ดถึงแปด แอมป์ เจ็ดถึงแปด แอมป์ก็ เอ่อสักมอเตอร์หนึ่งแรงก็ก็ได้นะครับก็กำลังดีต่อตรงๆได้มอเตอร์หนึ่งแรง นะครับถ้ามอเตอร์หนึ่งแรงครึ่งแรงปั๊มน้ำครึ่งแรงเงี้ย ต่อไปตรงๆก็เลยก็ได้นะครับไม่จำเป็น แต่ว่าถ้า ปั๊มน้ำใหญ่จากนี้ไม่ควรเอาลูกลอยไปคุมตรงๆนะครับอย่างปั๊มน้ำสองแรงนะครับเอาลูกลอยไปคุมตรงๆถามว่าใช้ได้ไหมเบื้องต้นใช้ได้ครับแต่ระยะยาวๆยังไงก็ จะละลายครับมันทนความร้อนไม่ไหวแล้วครับคือปั๊มน้ำสองแรงก็สิบกว่าแอมป์ สิบกว่าแอมป์คือคือช่วงกระชากก็ไปกว่าที่เขากำหนดมาอีกครับช่วงสตาร์ทนะครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวเรามาลอง <coughs> ต่อแบบลูกลูกนี้ดูก่อนนะครับ ต่อแบบว่าคุมลูกลอยคุมปั๊มโดยตรงเลยนะครับ แต่ผมผมผมแนะนำนะครับก็คืออย่าให้เกินนะครับอย่าให้เกินสมมติว่านี่สิบห้าแอมป์เราลดไปครึ่งหารไปเลยครึ่งหนึ่งมันก็มันก็จะอยู่ประมาณเจ็ดแอมป์แปดแอมป์ คือปั๊มที่กินประมาณเจ็ดแอมป์แปดแอมป์เอาไปคุมตรงๆได้นะครับ คืออันนี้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 คือความ ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับพี่ช่างท่านใดอาจจะเห็นต่างก็ก็ผ่านได้นะครับเราไม่ว่ากันแต่อันนี้ จากที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ มันจะเป็นแบบนั้นซะเยอะนะครับ คือเราก็หารครึ่งมาเหลือประมาณสักเจ็ดแอมป์แปดแอมป์เนี่ยเราคุมกับปั๊มตรงๆได้แล้วลูกลอยจะไม่ค่อยเสียบ่อยนะครับ โอเคครับเบื้องต้นเราก็มา เดี๋ยวเรามาทดสอบวิธีการต่อนะครับฝั่งนะครับเขาจะไม่เขียนว่าเป็น เอ็น โอ เอ็น ซี นะครับจะมีฝั่ง ฝั่ง เอ สอง ฝั่ง บี สอง นะครับ ฝั่ง เอ สอง เนี่ยจะเป็นน้ำแห้ง น้ำแห้งทำงานนะครับไอ้น้ำแห้งตัดนะครับ น้ำแห้งตัด น้ำแห้งตัดเราก็ เราย้ายมาใช้ข้างบนนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับ สมมติว่านี่ผมผมเป็นปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อเบื้องต้นนะครับ พี่ช่างท่านใดที่เป็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับผ่านได้นะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้สมมุติว่ามันก็เหมือนสวิตช์ไฟตัวหนึ่งนะครับอันนี้หลอดไฟอันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำไฟจากปั๊มน้ำมาสองเส้นนะครับ เราก็มาเข้าลูกลอยก่อนเลยหนึ่งเส้นนะครับ เข้าลูกลอยก่อนเลยหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้การต่อเบื้องต้นนะครับจริงๆลูกลอยมันก็ ต่อไม่หนีจากนี้แหละครับแต่ว่าถ้าระบบใหญ่ๆเขาก็จะมีพวกอะไรคุมอีกเยอะนะครับ ต่ออนุกรม หลายๆวงจรนะครับ อ่าอันนี้เราก็ อันนี้เต็มตัดนะครับ B เนี่ยฝั่ง B ก็จะเป็นฝั่ง เต็มตัดนะครับ ฝั่ง B ก็จะเป็นฝั่งเต็มตัดนะครับ ฝั่ง B ก็จะเป็นฝั่งเต็มตัด เราก็นี่ครับ เอาปั๊มน้ำมาเข้าที่ลูกลอยหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เอาไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟนะครับ ผมเอาสายไฟเล็กมันหน่อย อันนี้เป็นลองทดลองครับ มันไม่ได้กินไฟเยอะ อ่า เสร็จปุ๊บก็อันนี้ นี่ไฟนะครับ อันนี้มาจาก มาจากเมนปลั๊กนะครับ จากเมนเบรกเกอร์ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็อันนี้จากเมนไฟมา L กับ N นะครับ เราก็เลือกเส้นไหนเส้นหนึ่งก็ได้มาผ่าน ลูกลอยนะครับ ปั๊มเหมือนกันก็จะมีสองเส้นออกมานะครับ U กับ V อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน ก็เอามาเข้านี่เส้นหนึ่งครับ ที่เหลือเราก็เอามา พาดตรงนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อประมาณนี้ เสร็จปุ๊บก็อันนี้ก็สมมติว่า เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กนะ ปึ๊บ เปิดอ่า ปึ๊บ อ๋อ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อันนี้คือ อ่า ตัวนี้จะเป็นเต็มตัดเอ่อแห้งตัดนะครับ น้ำแห้งลงปุ๊บปั๊มตัดเกเมื่อกี้แสดงว่าผม จำผิดไปนิดนึงนะครับเราก็ย้ายกลับมา อันนี้แสดงว่าผมจำผิดไปนิดนึงนะครับเพราะอ่าลูกลอยพวกนี้เขาจะไม่มีเขียนบอกมานะครับ อันนี้เขาสรุปว่าคู่ B นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงนะครับแสดงว่าคู่ B จะเป็น จะเป็น อ่าแห้งตัดนะครับ อ่า ย้ายมาแล้วนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต็มถังตัดนะครับ อ่าเราเราเราเสียบปลั๊ก มานี่อันนี้ตอนนี้น้ำเต็มถังอยู่นะครับ น้ำเต็มถังอยู่พอน้ำลดน้ำลดลงมาใช่ไหมครับน้ำลดลงมาลูกลอยจะดึงเชือกไอ้ลูกตุ้มมันจะดึงเชือก ปุ๊บอ่าปั๊มทำงานนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อง่ายๆอย่างนี้เลย ครับเวลาเวลาลูกลอยตั้งลูกลอยแล้วแต่ระดับไหนนะครับแล้วแต่เราจะทำระดับไหนนะ ก็ลูกลอยตกปุ๊บอ่าน้ำแห้งคือพูดง่ายน้ำในถังลดลงมาน้ำในถังลดลงมาลูกลอยก็จะลูกลอยก็จะดิ่งลงเพื่อดึงเชือกปุ๊บทำงานนะครับ พอน้ำในถังเริ่มเต็มนะครับเริ่มเต็มลูกลอยลอยขึ้น ปั๊มก็จะหยุดนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับไอ้ฝั่งข้างบนก็จะเป็น <coughs> แห้งตัดนะครับเราก็แล้วแต่เราเราถ้าเป็นเต็มตัดแห้งตัดก็อาจจะมีลูกลอยสองตัวแล้วมาอนุกรมกันนะครับทำเป็นเต็มตัดแห้งตัดนะครับ ก็อันลูกลอยตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า ลูกลอยตัวนี้ก็จะต่อประมาณนี้นะครับไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ ไว้เบื้องต้นก่อน ผมแนะนำนะครับ ถ้าปั๊มใหญ่ก็ให้เอาลูกลอยไปคุม magnetic อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่ยาวมากเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อลูกลอยไปคุม magnetic แล้ว magnetic ไปคุมปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอกสีสายมา ไม่มีไม่มีบอกว่าเอ่อ เนี่ยครับในกล่องในอะไรก็ไม่มีคู่มือมาบอกนะครับ ไม่มีบอกว่าต่อยังไง เรา ก็ใช้มิเตอร์นะครับ เราก็ใช้มิเตอร์วัดเลยว่าคู่ใช้เส้นไหนเป็น เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ เอ็น ซี ครับ เราเอาดำเป็นหลักนะถูกตัวปุ๊บ เราวัด ไม่วัดอ่า อ่า แสดงคู่นี้ไม่ใช่นะครับ อ่า อ่าแสดงว่าเดี๋ยวลองดูนะ ปุ๊บลองยกดู จิ้งลงอ่าแสดงว่าดำเป็นหลักนะครับ ดำเป็นหลัก อ่า ดำเป็นหลักแล้วก็ น้ำตาลเป็น น้ำตาลเป็น เป็นเป็นแห้งตัดนะครับน้ำตาลเป็นแห้งตัด เราก็ใช้คู่ คู่ ถ้าเราจะทำเป็น ให้เต็มนะครับให้ปั๊มน้ำหยุดเราก็ใช้ดำกับน้ำเงินนะครับ ดำกับน้ำเงิน พอยกลูกลอยปุ๊บปั๊มก็จะตัด พอทิ่มลงปั๊มก็จะทำงาน นะครับ พอน้ำแห้งปุ๊บปั๊มทำงาน โอเค ลูกลอยลูกนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเราก็จะใช้ดำกับ เราก็จะมาใช้ดำกับน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ถ้าดีถ้าไม่ได้ใช้ก็หลบไปหลบไปนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เราก็ มาจากปั๊มนะครับไอ้มาจากไฟเมนไฟเลยนะครับเส้นหนึ่งเราก็ไปปั๊มเลย เหมือนเดิมนะครับ เหมือนต่อแบบนั้นเลย เส้นหนึ่งก็ไปปั๊มเลยนะครับเข้าตรงกับปั๊มเลยอีกเส้นหนึ่งก็มาเข้าลูกลอยนะครับเมนไฟ เมนไฟก็มาเข้าเส้นหลักของลูกลอย ครับ เมนไฟก็มาเข้าเส้นหลักของลูกลอยและอีกเส้นหนึ่งก็ นี่อีกลอยลูกลอยเส้นหนึ่งก็มาเข้าปั๊ม นี่นะครับก็จะประมาณนี้ มาต่อวนเข้าไปหาลูกลอยเส้นหนึ่งแล้วก็มาหาปั๊ม โอเคอันนี้เราก็มาจะมาลองดูกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ก่อนตอนนี้คือน้ำน้ำน้ำยังเต็มอยู่นะครับ น้ำยังเต็มแท้งอยู่ พอน้ำแห้งน้ำแห้งนะครับลูกลอยเริ่มตกนะครับ นะครับลูกลอยเริ่มตก อ๋อผมยังไม่ได้เปิดปลั๊กเลย อ่า โอเคนะครับอันนี้อันนี้ปุ๊บน้ำเต็มแท้งอยู่คือปั๊มหยุดงานครับ น้ำเต็มแท้งคือปั๊มหยุดงานแต่เวลา <coughs> เวลาน้ำเริ่มลงเห็นไหมครับเริ่มลง อ่าเห็นไหมครับปั๊มก็ทำงานปั๊มทำงานปูดขึ้นมานะครับปั๊มทำงานขึ้นมา น้ำก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นลูกลอยก็เริ่มลอยขึ้นเริ่มลอยขึ้นนะครับ ลูกลอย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 ขึ้นอ่าปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเบื้องต้นนะครับเป็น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 เบื้องต้นที่ใครจะเอาสวิตช์ลูกลอยไปคุมกับปั๊มตรงๆเลย ก็ได้นะครับแต่เราต้องเลือกนะครับเราต้องเลือกให้ไม่เกินโหลดของลูกลอยนะครับ อย่างที่ว่าอย่างผมที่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 ผมทำอยู่ประจำนะครับถ้ามอเตอร์ เอ่อปั๊มน้ำนะครับไม่เกินหนึ่งแรงนะครับผมจะคุมกับลูกลอยตรงๆเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบแต่ว่าถ้าถ้าจะดีก็มีแมกเนติก หน่อยก็จะทนขึ้นอีกครับ แต่ว่าถ้า ลูกค้ามีงบน้อย เราก็ลูกลอยไปคุมตรงๆเลยก็ได้แต่ว่าถ้า ปั๊มใหญ่ขึ้น นะครับเราก็เอาแมกเนติกไปคุมอีกสักนิดนึง การต่อ ปั๊มน้ำการต่อลูกลอยที่จะไปคุมปั๊มน้ำตัวใหญ่ๆนะครับเราต้องเอาลูกลอยมาคุม magnetic นะครับเอาลูกลอยมาสั่ง magnetic ก็คือต่อต่อเหมือนต่อปั๊มเลยก็คือว่าตัวนี้เป็นปั๊ม เอาลูกลอยมาคุมปั๊มครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปคุม อีกทีหนึ่งนี่ครับ คือผมว่าเอาลูกลอยมาคุม magnetic แล้วตัวหน้า contact magnetic ไปคุมปั๊มอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะต่อระบบปิดเปิดปิดเปิดอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เป็นการต่อลูกลอยเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ การต่อลูกลอยคุมปั๊มน้ำเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวการต่อลูกลอยที่จะไปคุมปั๊มน้ำใหญ่ๆเพื่อผ่าน magnetic นะครับ ต้องผ่าน magnetic นะครับต่อแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมฝากเอาไว้คลิปต่อไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คือถ้าผมมีกำลังใจพี่ๆกดติดตามผมให้กำลังใจผมคือถึงว่าผมจะเป็นความรู้ครับเป็นเป็นความรู้จากช่างบ้านๆนะครับพูดศัพท์ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นทฤษฎีอะไรเยอะหรอกครับแต่คือก็ผมทำอยู่ประจำผมก็มาเล่าสู่กันฟัง มาอธิบายกันฟังเผื่อพี่ๆช่างใดๆเอาไปต่อยอดได้ ก็ เป็นประโยชน์ต่อพี่ช่างเราก็ดีใจนะครับผมก็ดีใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพจ ร้านเพจ Facebook นะครับร้าน ที อาร์ การไฟฟ้านะครับและช่อง YouTube ร้าน ที อาร์ การไฟฟ้าเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ